ผมอ่าวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับเป็นพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยมีโกงกางมีศึกษาทุกต้นไม้จะมีชื่อแล้วก็มีที่ศึกษาอยู่นะครับ เนี่ยฮะบริเวณเนี่ย เราก็เราเดินเข้าไปดูนะฮะ ก็ เนี่ยมันจะเป็นเรามองดูเห็นกุ้งเห็นอะไรตรงนี้นะฮะหมุนกล้องดูนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ต้น เนี่ยจะมีทุกอย่างบอกนะต้นประสักดอกแดง ลักษณะ อาจจะมีเรียนรู้ ต้นโกงกางทุกอย่างครับผมอ่ะลองไปดูกัน ตรงนี้อ่ะเดินดู อ่ะเดี๋ยวพี่ถือกล้องเองดีกว่า นี่นะครับผม นี่ฮะมันก็ พันไม้ในป่าชายเลน อยู่ในน้ำเค็มได้อย่างไรอ่ะเอากาแฟถือไปป่ะ อ่ะถ้าน้ำเค็ม ไปลดกุหลาบบนต้นไม้กี่วันกุหลาบก็จะตายทำไมต้นไม้ในป่าชายเลนจึงถูกทะเลท่วมขังเกือบตลอดเวลาจึงไม่ตายเพราะอะไร ใบ นะ อันนี้ ตอม อันนี้ก็ นี่ดู มันทนได้มันเป็นรู้ธรรมชาติ เนี่ย ใช่เนี่ยให้อ่าน อยากรู้ก็อ่านเองนะครับ <laughs> อยากรู้ก็อ่านเอง ใบใบต้นไม้เป็นอย่างไรก็บอกรากรากค้ำยันเป็นอย่างไรพันไม้ในป่าชายเลนอยู่ในเค็มอย่างไร นี่ก็บอกก็อ่านเองแล้วกันนะครับ เราไม่ได้เอาหมวกมหากรุงมาด้วยนะ จะได้ อันนี้เป็นอย่างนี้นะฮะอัน ep สองครับผม ตัดประมาณสักเก้านาที ครับก็ นี่ถ้า น่าจะมีคนเคยตกไปหรือเปล่า คนเคยตกน่าจะมีนะมีป่ะ ฮะ รูปู นี่ครับ ส่วนมากเขาก็มาเป็นมาเรียนรู้นะฮะ คนเข้าใจก็ไทยนี่นี่นะเขารักธรรมชาติขนาดไหนต้นไม้อะฮะ นะต้นไม้นี่ยังนั่นได้เลยเราลองดูนะหนึ่งสองสาม เอาละอ่าแต่นี่เราสามารถถ่ายภาพนิ่งได้นะอ่าหนูหนูมาถ่ายภาพนิ่งตรงนี้หน่อย ให้พี่ เนี่ยเวลาถ่ายกดตัวนี้ ในภาพนิ่งอันนี้บันทึกวิดีโอต่อเนื่องนะฮะ เนี่ย
อ่ะใช่ อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าเจ้าเจ้าเจ้าลองไปยืนมานะถือเป็นยายนะ หนึ่ง สองสาม อ่าอ่าแล้วพี่บ้าง เป็นการท่องเที่ยวธรรมชาตินะฮะ อ่า โอเคนะ ให้มันขึ้นตึ้งเมื่อกี้ก็
มันมันจืดไป
เออถูกต้องงั้นได้ละ อ่าถืออันนี้อีก ผมก็อยากเอ่อมาดูแล้วผมก็อยากจะบันทึกข้อมูลนะฮะ ถึงก็อยากไม่อยากให้มัน เป็นอากาศธาตุที่มาเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วเป็นครั้งแรกเลยนะครับเอา ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ นี่ครับ เออเขาว่าน้ำเค็มนี่นะฮะไปใส่ต้นกุหลาบ วันนึงก็จะเหี่ยวตายแต่ทำไมต้นไม้พวกนี้ยังอยู่ใน น้ำเค็มได้อันนี้เขามันก็อยู่ที่ต้นที่ใบที่รากด้วยนะฮะ มีความทน ดูรากก็รู้นะโกงกลางนะครับแล้วมันกลางออกมันก็โกงโกงนะฮะนี่ฮะ โกงกลาง ความคิดผมเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ก็อันนี้เป็นศาลาที่สามดงฝาด ดงฝาด นี่ดงฝาด ระบบรากของไม้ ในป่าชายเลน ดีเขาไม่เก็บเงินนะเออเราสงกรานต์ รากคำยัน รากคำยันได้แก่รากโกงกลางนี่ไง ราก หายใจรูปแบบสะพานโค้ง รากโกงกลางรูปใจเข็มหมุด ใจเนี่ย นี่ ศาลานี่เธออ่านว่าอะไร บัว ศาลาปูอะไรสแหม <laughs> อ่านว่าสแหมนะไม่ใช่แสมนะฮะสแหม อ่าการขยายพันธุ์ไม้ในป่าชายเลนการขยายพันธุ์ไม้ป่าชายเลน ป่าชายเลนส่วนใหญ่มีผล พุทธ ทำไมผลไฟออกจากอะไร ซึ่งคล้ายฝักติดอยู่บนกิ่งเมื่อผลตกลงมาปักเลนพร้อมงอกได้ทันทีโดยไม่ต้องมีระยะฟักตัวการเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างรวดเร็ว ฝักของไม้ชายเลนอาจลอยไปตามทะเลได้นานๆโดยไม่ต้อง โดยไม่ฝ่อเสียหายไปก่อนไปปะทะชายฝั่งและพื้นที่ชายเลนสามารถตั้งตัวเป็นต้นอ่อนได้อย่างรวดเร็วมีรากพิเศษออก ทางด้านข้างช่วย เสริมต้นอ่อนให้ตั้งตัวมั่นคงยิ่งขึ้น นี่นะครับ จะมีความรู้ เป็นระยะว่าต้นอะไรเช่นต้น ฝาดดอกแดง ฝาดตองแตงมีลักษณะไม้ยืนต้นขนาดใหญ่กลางสูงสามสิบเมตร นี่นะฮะ โอ้เข้าใจคนที่ทำนี่เป็นศูนย์เรียนรู้เลยนะฮะ อ้าวมองไม่เห็น มองไม่เห็น เห็นภาพคู่กับภาพคู่ ดูเนี่ยโอ้โหยโกงกลางอย่างนี้เลยนะ เด้อ แต่น้ำขึ้นมาอาจจะขึ้นมาถึงข้างบนนี่เหมือนกัน มาดู ป่าขนาดใหญ่เลยเนาะ อืม ใช่ใช่ อืม นี่ฮะ สลาที่สี่ป่าปลูก ปลูกขึ้นสามห้าถึงสามหก อ๋อ นี่อันนี้ป่าปลูก เขามีปลูกเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ วินาทีนี้ก็ไป เจ็ดนาทีละ มันก็ลักษณะเป็นร้อนชื้นอย่างจริงนะฮะ มันก็เย็นๆนะน้ำจริงแต่มันก็น้ำเกลือ น้ำเค็ม ครับ ยิ่งสึก อันนี้ก็แปดนาทีละ ระวังระวังตกนะคือมันเคยมีข่าวคนตกก็ไม่น่าจะมีนะ ถ้าตกก็ครึ่งแข้งแหละ ตัวหนักๆครึ่งตัวดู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 ต้นมันฮะ น้ำเค็มมันกัดเซาะดู ทนมากเลยนะมัน ถ้าเอาต้นอะไรมาปลูกที่มันไม่ทนความเค็ม ไม่ได้นะมั้ง ทน แต่มันไม่ใช่ไม้ ไม้ยืนต้นแข็งอะไรมาก แล้วไม่ใช่ต้นใหญ่ ก็มีคนนี่แสดงตรงเป็นทะเลเนี่ยเห็นนะขาวๆนะ แล้วก็กลับทางเดิมเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่กลับทางเดิมด้วยซ้ำนะครับ ไปให้สุดแล้วก็ไปหยุดแล้วก็กลับทางเดิมนะฮะ ตามหลักเขาว่าอย่างนั้น เอายุติ ep สองไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับฝากกดติดตามมหากรุง Channel ด้วยนะครับ พาชมพาดูแล้วก็พาชิมฮะ ครับผม